ครับขณะนี้แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านยามเช้าๆนะครับ ครับขณะนี้เช้านี้ท่านก็ธุดงค์มาถึงบ้านป่าตึงนะครับ บ้านป่าตึงตำบลป่าตึงอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะครับ อ่าซึ่งตอนนี้กำลังผ่าน ปั๊มพีทีนะครับ กำลังผ่านปั๊มพีที นะครับ
มาโดนหู
ครับแล้วก็แบ่งเป็นน้ำมงคลที่บ้านได้นะ แล้วก็แบ่งไปเป็นน้ำมงคลที่บ้านนะครับ นี่ถวายหมดเลยใช่ไหม
นี่ปลาครับถวายหมดครับ
อ๋อถวายหมดนะ
น้ำพริกปลาดุกนม
เป็นน้ำพริกปลาดุกเอา
ปลาดุก
แม่จันเหลือห้ากิโล หลวงตาผ่านแล้ววางได้นะครับเนาะหลวงตาผ่านแล้ววางลงได้เลยนะครับ
ลองวัน เวลา
อัน อันนี้อะไรคุณแม่
ผมได้ขอให้เลยต้องห่วงครับ
สาธุสาธุครับผม
ถวายไหมครับ ถวายไหมผ้านี่ ถวายไหม เขาบอกเป็นอย่างครับผมเป็นอย่างครับแล้วแต่ครับเออท่านเอาไว้ก็เก็บเอา
เอารับได้ข้างหลัง
ไม่เป็นไรครับเอาไปไว้บูชาเด้อ เดี๋ยวน้ำจะมี
ต้องครับ
โอ้หลวงตาทักเลย
พระคุณเจ้าท่านอยู่ที่วัดป่าตึงนะครับ มารอต้อนรับหลวงตาบุญชื่นนะครับท่านก็มี พระไตรจีวร นะครับมาถวายหลวงตานะครับมีพระไตรจีวรมาถวายหลวงตาด้วย
เอาได้พอเลย ยกน้ำเลยครับยกน้ำขึ้นเลย
ครับ
พอกันอีกแล้ว
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน ยามเช้าๆนะครับ
เดี๋ยวให้พี่คนไปก่อนครับเขาเราไปหามุม เอา เขาเราหามุมเอา พี่คนนี้จะมาก่อน ไปดูไม่ได้ยังไง
เราเราใกล้ๆเรา
โอ้ยไม่ เลยน้ำยกยกยกขึ้นยกขึ้นยกถวายนะครับ
ยกไปก่อนนะครับ
เวลาถวายให้ยกเลยนะครับยกขึ้นเลย
สิ่งของนะครับ วางได้เลยนะครับหลวงตาผ่านแล้วก็วางได้นะครับ
เงยหน้ามองหลวงตาเลยนะครับ
วางได้เลยพี่ วางได้เลยนะครับ
ไปไม่หน้ากันเลย
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
นั่งไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับยืนเลย เอาเลยครับ พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับเดี๋ยวน้ำแบ่งเป็นน้ำมงคลได้นะครับหลังจากถวายเสร็จนะครับ เลยครับอ่า
มีด้านหลังรับนะครับ สิ่งของต่างๆนะครับเนาะ น้ำนมเนยขนมน้ำดื่มนะครับ
วันนี้สีดามาสายนะครับเริ่ม มา เริ่มเดินจาก สี่แยกสันโค้งนะครับ
สาธุครับเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีด้านหลังรับแล้วคุณแม่เด้อ ครับผมเดี๋ยวมีด้านหลังรับครับ
มีมีมูลนิธิหลายที่นะครับ มีที่ไหนบ้างเนี่ย
ยกไปก่อนนะพี่เด้อ
แสงธรรม ก็ มีหลายที่ นี่มันเป็นเกมนะครับ
ครับตอนนี้หลวงตาท่านเริ่มง่วงแล้วให้ อ่าพี่พุทธคอยไปดูที่ก่อนนะครับเนาะ น่าจะเป็นข้างหน้านี่นะครับ ให้หลวงตาได้พัก เท้าช่วงเช้าก่อน
ตอนนี้ผ่านโรงเรียนจีนแล้วนะครับ ตัวหัวนะครับ ตอนนี้ถึงที่ดาดอยนะครับที่ดาดอย ดาดอยลาวเกียรตินะครับ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ
ไลค์กดแชร์ได้
ก็ จะเป็นด้านหน้านี้นะครับที่จะหา ที่จะเตรียมที่พักให้หลวงตาครับ
มันยาวนี่แล้วนะ
วันนี้ไม่รู้จะถึงเดินแม่สายหรือเปล่า พี่วันนี้เดินถึงแม่สายไหม
ฮะ
เดินถึงแม่สายไหม
ผมก็ยังไม่รู้นะพี่นะ
ยังไม่รู้เงินนะ
ครับดูดูไปก่อน
สองคนที่เอาไปอยู่ดิ
หลวงตาท่าน จะพักเท้าช่วงเช้าก่อนนะครับยายทำ ขณะนี้ขณะนี้แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ
อ๋อ
แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ท่านจะพัก เท้าช่วงเช้านะครับก็คือพักชั่วคราว นะครับพักชั่วคราวก่อนนะครับแล้วท่านก็จะจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อ นะครับในเช้านี้นะครับ
จับน้ำยกไปเลยครับจับน้ำยกขึ้นน้องครับผมจับยกขึ้นลูกลูกยกไหวใจไว้ลูกอ่ายกไหวใจไว้ครูครับโมครับครูโมครับ จับน้ำจับน้ำจับน้ำครับ
ยกน้ำไว้ก่อนนะครับ
พอดีลง พอดีหลวงตาจะพักที่นี่เลยนะครับ
หลวงตาจะพักเท้าช่วงเช้านะครับที่นี่นะครับ
เลยที่ดานดอยมาหน่อย
นะครับ เจนีมาทำอะไร อ่าโอ้ มาแอบถวายน้ำหลวงตาอยู่ข้างหน้าครับ
แลน speed เลยคุณรถ
ฮะรถจอดอยู่ไส
คุณ
บ่
speed มาจากวุน
อ๋อ เจนีมาดักรอถวายน้ำ หลวงตานะครับหลวงตาท่านก็รับให้นะครับเมื่อกี้นี่ นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับเจนีแล้วก็พี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ อ่ะครับก็หลวงตาท่านจะพักเท้าช่วงเช้าที่นี่นะครับเนาะ ครับขณะนี้ก็ อ่า นะครับ พักเท้าช่วงเช้าก็คือพักชั่วคราวนะครับไม่ได้พักจำวัด นะครับพักชั่วคราว ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับอย่างนานนะครับเนาะ อย่างไวก็ประมาณครึ่งชั่วโมงหลวงตาก็ธุดงค์ต่อ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมนะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่ง นะครับผมก็จะแจ้งย้ายทำไปเรื่อยๆตลอดเส้นทางการจาริกธุดงค์ของหลวงตานะครับว่า อย่างวันนี้หลวงตาท่านพักเท้าช่วงเช้าที่นี่นะครับและช่วงเที่ยงท่านจะพักเท้าที่ไหน ท่านจะผ่านหมู่บ้านอะไรบ้างนะครับก็ติดตามไว้ ทางเพจ Facebook ตั้มดั้มซิ่งทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง ทาง YouTube ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจนีนะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจเป็นสะพานบุญญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ